บันทึกการเดินทางคนเดียวของผมอีกครั้ง ผมเสพติดการเดินทางคนเดียวมาสักระยะหนึ่งแล้ว กับความสงบที่ได้ค้นพบหนทางของตัวเอง โดยไม่จำเป็นจะต้องฟังเสียงของใครๆในการมุ่งหน้าไป แต่นั่นก็คงเป็นเพียงบทบาทหนึ่งของชีวิต ที่เอาเข้าจริงแล้ว เราต่างต้องกลับไปอยู่ในสังคม และต้องเล่นในอีกหนึ่งบทบาทที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยง เพราะชีวิตยังคงต้อง balance ในสิ่งที่ต้องทำและสิ่งที่อยากทำให้สมดุลไปในช่วงเวลาที่สมควร ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอสวนผึ้งในจังหวัดราชบุรีที่คุ้นเคย จากจังหวะเวลาที่อยากจะเดินทางมาที่นี่อีกครั้ง ในจุดหมายที่แตกต่างไป และที่ที่ผมจะมุ่งหน้าไปนั่นคือเขาตาโต้ง เข้าสู่ฤดูฝนที่เย็นสบายอีกครั้ง กับฤดูที่ผมชอบในการออกเดินทาง โดยมีทิวทัศน์ของธรรมชาติที่สมบูรณ์งดงาม ซึ่งอำเภอสวนผึ้งยังคงมีสถานที่ทางธรรมชาติมากมาย ที่ผมยังไม่เคยมีโอกาสได้เข้าไป เขาตาโต้งที่ผมกำลังมุ่งหน้าไป เป็นลานกางเต็นท์ที่ใกล้กับทางขึ้นเขาสวรรค์ที่ผมเคยเดินทางมาในครั้งที่แล้ว กับเส้นทางที่คุ้นเคยในช่วงเวลาที่ต่างกัน ก็ยังทำให้เมื่อกลับมายังเส้นทางเดิม ทุกอย่างก็ยังคงแตกต่างออกไปอยู่ดี จากเมฆฝนที่อยู่เบื้องหน้า พร้อมกับเส้นทางที่นำพาผมมาถึงจุดหมายในเวลานี้
สวัสดีครับลานเขาตาโต้งอยู่ตรงไหนอะครับ ขึ้นขึ้นทางนี้เหรอครับ ตรง เอ ที วี ผมต้องออกไปก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วก็เลี้ยวลง
แล้วก็เลี้ยวลงใช่ไหมครับ ได้ครับ
เส้นทางขึ้นเขาตาโต้งที่เป็นทางลูกรังที่ผมไม่ได้คิดเตรียมใจมาว่าจะไม่ได้ขึ้นไปถึงลานได้ง่ายๆ จากระยะทางสั้นๆของเส้นทางแห่งนี้
โอ้ยทางทางขึ้นทางขึ้นไม่ง่ายเลย ลื่นมากเมื่อกี้นี้ โอ้นี่เป็นเพราะช่วงแบบฝนตกเลยอ่ะ มันก็เลยแอบลื่น
ทางลาดชันบนถนนลูกรังหลังฟ้าฝนก็ต้องใช้พลังอยู่พอสมควรในการประคองรถขึ้นไปให้ถึงด้านบน เป็นการผจญภัยเล็กๆที่น่าตื่นเต้นที่ไม่ได้เตรียมใจมาอยู่เหมือนกัน ซึ่งเขาตาโต้งก็มีให้เลือกลานอยู่สองลาน นั่นคือลานธงชาติและลาน สามร้อยหกสิบ องศา ผมจึงตัดสินใจที่จะขึ้นไปในจุดที่สูงที่สุด นั่นคือลาน สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งฟ้าฝนในตอนนี้ก็ยากที่จะคาดเดาว่าจะตกลงมาอีกเวลาไหน แต่นั่นก็คงไม่ใช่อุปสรรคที่จะเปลี่ยนความตั้งใจในการเดินทางมายังเขาตาโต้งในเวลานี้ เทือกเขาและเมฆฝนที่อยู่เบื้องหน้า เป็นสิ่งเดิมๆที่ผมพบเจอเสมอมาในช่วงการเดินทางของฤดูฝน เป็นสิ่งเดิมๆที่ยังคงน่าหลงไหลและไม่เคยที่จะคิดเบื่อหน่ายเลย กับความธรรมดาที่ธรรมชาติมีไว้ให้เรา ซึ่งผมเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสุขทุกครั้งที่ได้เห็นทิวทัศน์แบบนี้ด้วยตาตนเองเสมอมา ผมเลือกจุดกางเต็นท์อย่างสบายใจจากการที่ยังไม่มีใครขึ้นมาในเวลานี้ ซึ่งก็แอบคิดในใจว่าหรือจะมีเพียงเราลำพังที่ลานกางเต็นท์เขาตาโต้งในค่ำคืน ผมเองก็มีงานประจำที่จะต้องรับผิดชอบเหมือนคนทั่วไป แล้วก็รักการออกเดินทาง ทำให้เมื่อมีจังหวะของเวลา ผมจะมุ่งหน้าเข้าสู่ธรรมชาติในทันที ด้วยความคิดที่ไม่อาจทิ้งเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์โดยไม่มีความสุข ถึงอย่างนั้นการรักษาวินัยในการทำงานก็ยังคงต้องเป็นเรื่องสำคัญด้วยเช่นกัน ดังนั้นความรับผิดชอบต่อผู้อื่นและตนเองก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตผมยังคง balance ต่อไปได้ ดูเหมือนคืนนี้จะมีแค่ผมกับธรรมชาติที่สวยงามเบื้องหน้า แต่ก็คงไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรจากการที่จะต้องอยู่คนเดียวลำพัง เพราะที่ลานก็ยังมีผู้ดูแลและสัญญาณมือถือที่ยังคงใช้งานได้ดีที่นี่ ผมนั่งทำงานจนเข้าสู่ช่วงเย็นเพื่อรอเวลาที่จะได้กินมื้อเย็นที่รอคอย นั่นคือหมูกระทะที่ไม่ได้นั่งกินคนเดียวมานาน เมื่อถึงเวลาผมเลือกที่จะลงไปนั่งกินยังลานธงชาติ เพราะที่ตรงนี้มีโต๊ะเก้าอี้ที่สะดวกกว่า และยังมีหลังคาที่ช่วยกันฝน หากฝนตกลงมาในเวลานี้ คุณลุงช่วยจุดเตาถ่านและเดินขึ้นมาส่งหมูกระทะด้วยตัวเอง กับความคิดว่าจะกินทั้งหมดนี้ไหวหรือไม่ แต่สุดท้ายด้วยบรรยากาศและความหิวโหยมาทั้งวัน ก็ทำให้ผมสามารถกินมันได้จนหมดอย่างไม่น่าเชื่อ และก็ถึงเวลาแห่งค่ำคืนที่มีความสงบและตัวผมเพียงลำพัง รุ่งเช้าที่เหมือนทุกอย่างหยุดนิ่งจากความเงียบงันรอบด้าน ที่พอมีสายลมพัดพาให้เย็นใจ กับเพื่อนสี่ขาที่มาอยู่ด้วยทั้งค่ำคืนทำให้อุ่นใจดีอยู่เหมือนกัน ในวันนี้เป็นอีกครั้งที่ไม่ได้มีแพลนจะเดินทางไปไหนต่อ เพราะด้วยความเย็นสบายของอากาศ แต่ก็ยังไม่อาจคาดเดากับสายฝนอีกเช่นเคย
เช้าแล้วครับ แต่ว่าวันนี้เหมือนฝนจะตกแน่ๆ เดี๋ยวคงต้องรีบเก็บแล้วก็ต้องไปต่อ
เราต่างต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติที่ไม่อาจควบคุมได้ ผมจึงต้องออกเดินทางออกจากเขาตาโต้งก่อนที่ฝนจะตกลงมา ซึ่งจะทำให้การลงเขายากขึ้นไปอีก
เอาทางไหนดีครับ ซ้ายใช่ไหมครับ ได้ครับลุง <laughs>
ซึ่งทางขาลงก็ยากกว่าทางที่เป็นขาขึ้นอยู่มากๆ จากร่องน้ำในทางลูกรังที่มีความชัน ก็ทำให้ต้องใช้เวลาในการเดินทางลงมาอยู่พอสมควร ผมเลือกตัดสินใจเดินทางลึกเข้าไปยังชุมชนภูละกรรมที่เป็นหมู่บ้านสุดท้ายในเส้นทาง เพื่อที่จะไปถ่ายรูปยังฝายกั้นน้ำที่มีชื่อว่าธารน้ำใส กับจังหวัดที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพที่เราสามารถประจนภัยในเส้นทางธรรมชาติโดยไม่ต้องเดินทางไปไกลมากนัก นี่จึงเป็นเหตุผลที่ผมชอบเดินทางมาอย่างราชบุรี ในตอนนี้สิ่งเดียวที่คิด นั่นคือขอให้ฝนยังไม่ตกลงมาก่อนที่จะกลับออกไปในเส้นทางที่ไม่ได้คิดมาก่อนอีกครั้งว่าจะยากมากขนาดนี้
ก็มาถึงแล้วนะครับ แต่ว่าน้ำมันแรงมากอะ ลงไปนี่น่าจะแอบปลิวอยู่เหมือนกัน วันนี้เลยอดลงไปถ่ายตรงฝายเลย
กระแสน้ำที่แรงในช่วงฤดูฝนก็ทำให้อดถ่ายรูปสวยๆบนฝาย แต่ด้วยทิวทัศน์ที่สวยงามของลำน้ำภาชีที่ทำผมได้พักสายตาอยู่ที่นี่นานอยู่พอสมควร สิ่งที่ผมชอบในธรรมชาตินั่นคือการปรุงแต่งของทิวทัศน์ ดั่งงานศิลปะที่เราสามารถมองเห็นบันทึกทุกอย่างลงบนเฟรมของความจำได้เป็นจำนวนอนันต์ตามอย่างใจต้องการ ผมออกเดินทางกลับกรุงเทพแต่ยังรู้สึกว่ายังพอมีเวลาจึงลองค้นหาสถานที่ที่น่าสนใจ พอไหนๆก็ได้ออกเดินทางแล้วก็คิดว่าควรใช้เวลาให้คุ้มค่าอีกหน่อยจะดีกว่า โดยไม่ลืมที่จะหาอะไรรองท้องในช่วงเช้าที่เป็นมื้ออาหารที่ผมชอบลืมกินอยู่บ่อยๆในทุกๆครั้งของการออกเดินทางในระหว่างนั่งพักผมก็ได้จุดหมายถัดไปที่น่าสนใจ นั่นคือหุบผาสวรรค์ในอำเภอปากท่อที่อยู่ไม่ไกล และดูเหมือนท้องฟ้าที่มีเมฆฝนก่อนหน้าจะเริ่มคลายลง ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีในการออกเดินทางในวันนี้ ผมเดินทางมาถึงวัดบุรีราชวนารามที่เป็นทางขึ้นไปยังหุบผาสวรรค์ในช่วงเที่ยงวัน กับอากาศที่มีความร้อนแรงต่างจากเมื่อวานโดยสิ้นเชิง และยังต้องเดินขึ้นไปยังจุดหมายที่อยู่บนยอดเขาท่ามกลางแสงแดดในเวลานี้ แต่ด้วยความตั้งใจเอาไว้แล้ว ผมจึงเริ่มออกเดินในทันที เพราะถึงจะคิดไปกับอุปสรรคที่ต้องเจอ เราก็พร้อมเลือกที่จะไปต่ออยู่เสมอ อย่างที่เคยๆอยู่ตลอดมา ทางขึ้นหุบผาสวรรค์เป็นขั้นบันไดที่เดินได้อย่างสะดวก แต่ก็ต้องใช้พละกำลังอยู่พอสมควร ซึ่งหุบผาสวรรค์แห่งนี้เคยมีเรื่องราวความเป็นมามากมาย เกี่ยวกับความคิดแตกต่างของศาสนาในตอนนั้น จนในปัจจุบันที่ทุกอย่างคลี่คลาย เหลือเพียงศาสนสถานที่ยังคงอยู่ต่อไป กับเรื่องราวที่เราเองไม่ได้เข้าใจ ผมจึงไม่อาจตัดสินความถูกผิดใดๆจากข้อมูลที่มี เส้นทางที่ผมจะเลือกเดินไปนั่นคือพระยืนที่เป็นจุดหมายสุดท้ายของวันนี้ เพื่อที่อยากจะไปให้เห็นทิวทัศน์รอบด้านของที่นี่สักครั้ง ก่อนที่จะต้องเดินทางกลับออกไป หลายสิ่งบนโลกที่เกิดจากมนุษย์ที่มีทั้งสร้างสรรค์และทำลาย เราต่างอยู่ในวงจรของทั้งสองด้านเสมอ ดังนั้นการที่เราเลือกสร้างหรือทำลายก็อาจจะมีเหตุผลเพียงการได้ประโยชน์จากการเลือกกระทำก็เท่านั้นเอง หุบผาสวรรค์ที่เป็นศาสนสถานที่สวยงามแห่งหนึ่งในเวลานี้ ถึงแม้ความเป็นมาของสถานที่จะเป็นอย่างไรก็ตาม แต่สิ่งที่ผมเห็นในตอนนี้คงจะเป็นทิวทัศน์และความมานะต่อศรัทธาในการสรรสร้างศาสนสถานบนยอดเขาแบบนี้ ที่ไม่ได้สามารถลงมือทำกันได้อย่างง่ายๆ นี่คงเป็นเหตุผลที่ผมเลือกเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้ จบบันทึกการเดินทางคนเดียวของผมอีกครั้ง